สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการบำรุง ดูแลต้นไม้ต้นพืชเรานะครับ ก็จะเป็นไม้ประดับ หรือจะเป็นพืชผักเรา นะครับ อย่างเช่นมะเขือพริกนะครับ ก็ใช้ได้ครับวิธีนี้นะครับ เพื่อที่จะ บำรุงครับ เพิ่มปุ๋ยแล้วก็ ป้องกันนะครับ ใบเหลืองนะครับ ก็ ลานะครับ อย่างนี้นะครับ ก็วิธีการนะครับ เราก็จะใช้ เป็นตัวช่วยนะครับ คือยาพารานะครับ นี่เลยครับ เป็นยาพารา เราก็จะใช้แค่ครึ่งเม็ดต่อหนึ่งกระถางครับ แล้วก็ วิธีการนะ เราก็จะทำการแบ่งครึ่ง ยาพารานะครับ นี่เลยครับ วิธีการนะครับ เราก็จะทำการแบ่งครึ่งยาพารานะครับ ก็เอามาลงที่กระถางได้เลยนะครับ ฝังดินลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็รดน้ำนะครับตามปกติเลยครับ ก็จะเป็นการเพิ่มสารอาหารให้กับต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ หรือจะเป็น ต้นมะเขือ หรือพวกพริกนะครับ ก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้นะครับ ก็ระยะเวลาในการใส่ครับก็ เดือนละครั้งนะครับ แล้วก็รดน้ำปกติไปนะครับ พืชผักเราก็จะงามครับ เมื่อเราทำแบบนี้ หรือจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ครับใบเขาสวยงามมากนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่าน ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ